สวัสดีครับ พบกับผมทีเด็ด LA วันนี้มีฟุตบอลมาฝากกัน 3 คู่อีกเช่นเคยครับ วันนี้คู่แรกเป็นคู่ระหว่างลีดยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนพบเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด แน่นอนครับวันนี้ลีดยูไนเต็ดนั้นถือว่าเป็นทีมที่ได้เปรียบแน่นอนครับ เตะในบ้าน เจอเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดซึ่งพวกเขานั้นอาจจะหนีตกชั้นไม่พ้นด้วยแต้มที่ขาด แต่วันนี้พวกเขาเจอทีมที่แข็งแกร่งอย่างลีดยูไนเต็ดวันนี้ ผมคิดว่าลีดยูไนเต็ดนั้นสามารถเก็บ 3 แต้มในบ้านได้อย่างแน่นอน ด้วยสถิติการเฝ้ารังของลีดยูไนเต็ดนั้นถือว่าเป็นต่อจากสถิติที่ผมไปเช็คมาดังต่อไปนี้ครับ จากสถิติเฝ้ารังของลีดยูไนเต็ดนั้น วันนี้ผมมั่นใจว่าพวกเขาเจองานง่ายสามารถเก็บ 3 แต้มจากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้อย่างแน่นอนวันนี้ให้ต่อลีดยูไนเต็ด1 ลูก ผมมั่นใจว่าลีดยูไนเต็ดสามารถชนะได้อย่างแน่นอนครับ ส่วนคู่ที่ 2 เป็นคู่ระหว่างโวบวกเปิดบ้านรับการมาเยือนของโคโลนโวบวกนั้นเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีเลยทีเดียว จากสถิติที่ผมไปเช็คมานั้นการเฝ้ารังของโวบวกนั้นถือว่าเป็นต่ออยู่พอสมควรวันนี้พวกเขาได้เตะในบ้านแถมเจอโคโลนทีมหนีตกชั้นอยู่โซนล่างวันนี้ ผมมั่นใจว่าโวบวกนั้นต้องสามารถเอาชนะโคโลนได้อย่างแน่นอนจากสถิติที่ผมไปเช็คมาดังต่อไปนี้ครับ จากสถิติที่ผมไปเช็คมาการเฝ้ารังของโวบวกใน 5 นัดหลังสุดนั้น พวกเขาไม่แพ้มาถึง 5 เกมรวดครับ เสมอแค่เกมเดียวครับ วันนี้นั้น พวกเขาเจอโคโลนในช่วงที่กำลังอ่อนแอ วันนี้เตะในบ้านถือว่าได้เปรียบสุดๆครับ วันนี้ผมมั่นใจว่าโวบวกสามารถเอาชนะโคโลนได้อย่างแน่นอนครับ ให้ต่อโวบวก 1 ลูกครับ มั่นใจโวบวก 3 แต้มมีแน่นอนครับลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยาวๆ ส่วนคู่ที่ 3 นั้นเป็นคู่ระหว่างนาโปลีเปิดบ้านรับการมาเยือนของโครโตเน่ วันนี้นาโปลีนั้นพวกเขาได้เปรียบสุดๆครับเตะในบ้าน จากสถิติที่ผมไปเช็คมานั้นทั้ง 5 นัดหลังสุดนั้นเป็นฝ่ายนาโปลีนั้นเอาชนะได้มาโดยตลอด จากสถิติเฝ้ารังที่ผมไปเช็คมาดังต่อไปนี้ครับ จากสถิติที่ผมไปเช็คมาการเฝ้ารังของนาโปลี 5 นัดหลังสุดนั้นพวกเขาไม่แพ้แม้แต่เกมเดียวครับ เสมอ 1 ชนะไปถึง 4 เกม วันนี้ผมมั่นใจเตะในบ้านนาโปลีนั้น 3 แต้มมีแน่นอนครับ นาโปลีสามารถเอาชนะโครโตเน่ทีมบ๊วยได้อย่างแน่นอน ลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกต่อไป แต่วันนี้ผมเชื่อว่า ลีกอิตาลีถือว่าเป็นลีกที่ล้มบอลเป็นอันดับหนึ่ง แต่ผมก็มั่นใจว่า เม็ด 2 ให้เราลุ้นกันแบบยาวๆครับ เม็ด 1 มีแน่นอนครับ ให้ต่อนาโปลี 1 ลูกครึ่งควบ 2 ผมมั่นใจว่า 1 ลูกมีแน่นอน แต่ลูก 2 เราต้องลุ้นกันแบบยาวๆนิดหนึ่งครับ ให้ต่อนาโปลีครับ หลังจากจบคลิปนี้แล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจผมมาวิเคราะห์ฟุตบอลในครั้งต่อๆไป ขอบคุณครับ